ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้าน คาเฟ่เอราวัณนะครับ ที่อำเภอตระการพืชผล พอดีเพื่อนรักผมมาเยี่ยมนะครับ มีภารกิจส่งสการ
อืม
ญาติญาติแถวอำเภอตระการก็เลยแวะมาเยี่ยม มาใช้บริการ เงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคด้วยนะครับ แล้วก็ ลงทะเบียนเตรียมจะฝากสลากทวีสินในวันที่ สิบแปด ตุลาคมนี้ด้วยนะครับ ก็เลยถือโอกาสพามา
เลี้ยงกาแฟ
เลี้ยงกาแฟซะเลยนะครับ เป็นการขอบคุณนะครับ ตอนนี้สั่งไปแล้วนะฮะโอ้ไม่ใช่กาแฟเสียเราสั่ง
เลมอนเลมอนกาแฟ
เลมอน กับแตงโมนะครับ
อืม
เดี๋ยว โทร เรียกเพื่อนรักผมอีกคนหนึ่งมามาหน่อยฮะ นั่นก็เป็นลูกค้าเงินฝากนะครับ โทษหรอวะ
กำลังหาอยู่
อืม เอ่อเราใช้บริการที่นี่ประจำนะครับธกสสาขาตระการพืชผลก็ใช้บริการที่นี่ประจำที่นี่เป็น
อันนี้คือ
ร้านกาแฟคุณภาพนะครับ
ครับ
สั่งที่นี่ไปส่งถึงสำนักงานเลยนะครับ ท่านได้มีโอกาสผ่านมาตรการพืชผลแวะมาใช้บริการมาชิมรสชาติดูนะครับ
จะไปเอาตอนไหน
เออเดี๋ยวเป็นนาทีมันไปเอาดอกผมโทรหาอีนางก่อนอ่ะ
เจ้าสาหลายเบิดก่อนเลย
มันรับบ่ล่ะ
อืม นั่นนะครับ แต่คือบ่เห็นมันบ่
ฮะ
คือบ่เห็นไอ้นางอยู่ในกลุ่มกรรมการ
บ่ต้องไปเบิ่งในกลุ่มกรรมการเบิ่งในกลุ่มอื่นมัน
เอ้าบ่ดีในกรรมการบ่
เออบ่
นี่คือบ่อยู่ นี่ว่ามั่งซีนี่มันบ่ปัจจุบันเนาะ
เออ
ลูกชายลูกสาวเพิ่นบ่เนี่ยโอ้ครับเลย
มันใส่ลายหยัง
อืม เอ้า มันก็มีเสียงล่อสายนำอยู่ว่ะไล่ สวัสดีครับคุณเพื่อน ครับอยู่ใส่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  ออกออกมานี่ออกมานี่ข้างๆบ้านเธอเนี่ย
ข้างๆบ้าน
เออร้านกาแฟร้านกาแฟก็บางนี่ก็บางนี่นี่นี่
อยู่เมืองพี่เดี๋ยวนี้
โอ้ยอย่างวะไหลไปอยู่เมืองก่อนนะมาหาอยู่เมืองอยู่
เอารถมาเอารถมาซ่อม
โอ้ย
ไม่ได้กินนอกสัน
โอ้ยอุตส่าห์มาหา
บ่ บ่ส่งซิกส่งหยังกันเลยเนาะไปไสมาไสเลย
ภารกิจบ่ฮู้แล้วแล้วพอฮอดใส่ก็ตำบ่โลด
บ่มีวาสนาได้กินกาแฟของกูดอกมึง
หาตำผู้นั้นหาตำผู้นี้เลย
เออรถมันถูกแตกแล้วรถมาซ่อม
โอ้ย
ตกลง
อยู่นี่
เพื่อนผมอีกคนหนึ่งอยู่เมืองอุบลนะครับ
ว่าสิกินข้าวแลงกันอยู่นี่
ก็เดี๋ยว
ไปอยู่เลย
เนี่ยดู
บ่กลับเลย
เมืองอยู่บ่นี่
เมื่ออยู่
ดูครับแค่มาฝากมาฝากเงินออมทรัพย์ทวีโชคนิดเดียวมันจะให้ผมเลี้ยงทั้งกาแฟเลี้ยงทั้งข้าวเย็นด้วย
กลับอยู่บ่
กลับแล้ว
กลับกี่โมง
นะครับ
ยังโมงจะโมงเลยสั่งมันโมงอยู่
โอ้ย ส่ง สิกลับฮอดก่อนห้าโมงอยู่
ยากหลายกับนายกสื่อนี่ยากหลายนี่
หกโมงหกโมง
เลี้ยงกาแฟเราสิเลี้ยงเขาเลี้ยงอย่างนี้นี่
ถึงอยู่ว่าห้าโมงก็
เสามัวในอำเภอมานำเนี่ยแห่งสิยากไป
อืม
เดี๋ยวคันแล้วจะโทรหา มามากลับได้ยัง
โอเคฟามาฟามาเพื่อนฟามาฟามาฟามา
เออ
ก็มึงจะสิเขาอีกเรื่องนี้พาลูกมาไอ้ไอ้ไอ้ฝึก
เดี๋ยวขออนุญาต
อืม
ดื่มกาแฟก่อนนะครับ
ให้ลูก
เออ
ท่านใดมีโอกาสผ่านมาที่นี่ก็เชิญใช้บริการนะครับเชิญมาชิมนะฮะ
หายหน้า
เมนูเบาๆครับที่นี่คาเฟ่ Arawan ตระการพืชผล
อืม
สวัสดีครับ
อืม